ดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ครับแม่น้องเก้าจอม
จ้า
<coughs> อ๋อกินข้าวง่ายไปครับนี่9 โมงกว่าแล้ว
ยังเลยจ้า
บ่ FC โทรมาหลายบ่
ธรรมดาจ้ามื้อนี้ปกติละ
วันที่16วันหวยออกเนาะ
จ้าวันที่16วันที่1ก็ปกติละจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มีงานทำดอก
<laughs> จังว่าเดี๋ยว โอ้จังว่า FC เพิ่น ถามเข้ามาเมื่อวานนี้แห่งหลายครับผมว่า คือบ่เห็นน้องเก้าจอมว่าซั่น เพราะว่า ช่วงตองหวดคลิปแรกเนาะผมลงไป
จ้า
หลังหวยออกบ่แม่น2 หรือ 3 มื้อนี่แหละครับ คลิปแรกนะ แต่ว่าของน้องนี่ คือโดยปกติจะลงแค่2 ครั้งนะครับคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือช่วงต่องวดแล้วก็เช้าวันหวยออก
แม่นค่ะ
บัดนี้ผมเบิ่งตัวเลขที่คุณแม่ส่งมาให้แล้ว นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า มันติดเลขเก่ามาตัวหนึ่งเนาะเลขต่องวดไหม
แม่นอยู่จ้ะติดเลขเก่ามาตัวหนึ่ง
ครับ ต่องวดเนี่ยให้790แล้วก็ ลูกศรชี้จากเลข7ขึ้นไปแล้วก็เขียนเลข1
จ้ะ
ครับแล้วก็เขียนเลข1อันนี้ความหมายคือบ่ได้ให้จับ7กับ1ใส่กัน แต่ว่า7อาจจะเป็น1แม่นบ่ครับตอนแรกเนาะ
7อาจจะเป็น1คือจังว่าเป็น790หรือ190ประมาณเลขเก่าประมาณนี้นะจ๊ะที่ว่า
ครับ ครับคุณแม่เห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจที่เอ๊ะคือได้เลขตัวเก่าที่
จ้ะตกใจเลยเอ้าก็เป็นเลขตัวเก่าเพิ่นแต่ว่าบางคนค่ะเพิ่นว่า190อาจจะเป็น790น้องก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นั่นคือคลิปแรก
ครับแต่ว่า
แต่ 52นี่ ซื้อได้แล้วล่ะ52
52 เลข2ตัวต่องวดก็คือ52
แม่นจ้ะ
นะครับ บาทนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะ
3ตัวนี่371
ค่ะขีดเส้นใต้เรื่องงวดนี้371
ขีดเลข3นำบ่ครับ
ขีดน้ำจ้ะ เพิ่นก็ขีดแบบนี้ล่ะเพิ่นขีดทั้ง3ตัวนั่นแหละ
ครับก็คือขีดที่3นำเนาะ
ก็ที่บางคนบ่มักก็สิตัดเลนเอาก็ได้37เนาะ
ครับ
37 73 71 17เองก็ว่าไป
ครับผม แล้วก็2ตัวมี16กับ30บาทนี้
ค่ะ
3ตัวมี
16กับ30
ครับ
เพิ่นว่าบ่ให้ลบออกทั้ง2ตัวเลยทั้ง16ทั้ง30ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นจะไปโรงเรียนเนาะ ไม่ต้องลบออกนะงวดนี้ว่าซั่นว่า
ไม่ต้องลบออกให้คงตัวที่น้องเขียนให้
จ้ะ
นะครับ แต่ว่า งวดนี้มีพิเศษ พิเศษตรงที่ขีดเส้นใต้
ค่ะพิเศษขีดเส้นใต้ค่ะงวดนี้
ถ้าจำบ่ผิดเนาะคุณแม่เคยบอกว่าถ้างวดใดที่น้องขีดเส้นใต้ให้นั่นละ
ค่ะนั่นละ
ครับนั่นละอันนั่นละ
ค่ะ
โอกาสมา 80% ได้
ค่ะโอกาสมีโอกาสเลยว่าเถาะกันขีดเส้นใต้ให้
<laughs> ครับ ถ้าขีดเส้นใต้นี่คือดีใจโลดนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว โชว์ตัวเลขจักหน่อยเอ้าคือมืดแท้เนาะบัดนี้นั่งอยู่ในโฮม
แล้วที่นี่ก็เลยอยากบอกกันคุณน้าว่าซั่นว่า มื้อเช้านี่เพิ่นนั่งแล้วเนาะช่วงคืนแล้วเพิ่นได้หวยแล้วมื้อเช้านี่เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นก็เลยมาเคลียร์เลข
ครับ
แล้วเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้จุดธูป งวดนี้ธูปเลขธูปกับเลขที่ปล่อยไปตัวเดียวกันเด้
อ้าว
คือ31แล้วก็37นี่ คือตัวเดียวกันเลยงวดนี้
จุดธูปมื้อเช้านี้ก่อนไปโรงเรียน
ค่ะปกติเพิ่นว่าจุดธูปงวดนี้จุดธูปเบิ่ง จุดธูปเบิ่ง ว่าเลขมันติดกันเลยเป็นตัวเดียวกันเลยกับเลขที่เพิ่นปล่อยไปนะ
ครับ
คือ 31หรือ37นี่ล่ะ
เลข อ๋อเลขธูปมีสองตัว
ค่ะ
เลข7กับเลข1นี่อาจจะเบิ่งจังหนึ่งก็สิเป็น1เบิ่งจังหนึ่งก็สิเป็น7มันบ่ครับมันติดกัน
ค่ะมันติดกันประมาณว่าแต่เลข3อ่ะมันชัดเลยแหละแต่ว่าเลข 1กับเลข7นี่มันเหมือนเบิ่งจังหนึ่งก็เป็น1เบิ่งหนึ่งก็เป็น7นะ
ครับ ครับ น่าสนใจเนาะครับเนาะ เลขธูปมาตรงกับเลขนั่ง
จ้ะ
เลขนั่งสมาธิ
ตรงกับเลขนางพอดีปกติเพิ่นว่าจุดแดงวันนี้พอดีเพิ่นได้ถูกมาเพิ่นออกมา
ครับ
พองานบวงสรวงแล้วมีคนเอามาให้เพิ่นเพิ่นก็เลยลองจุดเบิ่ง
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือขีดเส้นใต้371นี่แหละเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้ให้งวดนี้
ครับ โอ้71นี่ก็มีโอกาสมาสูงอยู่ได้ครับเลข 71ก็ได้
ว่าเพิ่นมักเลยจ้ะงวดนี้เลขชุดใหม่นี่
ครับ
มักเลย แล้วว่าเลขชุดเก่าแม่บ่ค่อยเท่าใดดอกแต่ว่าเลขชุดใหม่นี่มักสามตัวนี่แล้วก็
ครับ
เลยสิซื้ออยู่ดอก371
มัก
317นี่สิซื้ออยู่
ครับ
<laughs>
ให้ว่ามัก
ซื้อไว้พอได้กันตายจักน้อย200-300เนาะ
ครับ <laughs>
ดวงมีแค่นี้
ครับ แต่ว่าบ่ได้หาหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบเลยดิครับเลข7117งวดนี้
จ้ะ
ทั้งคะนิ่งนำ16กับ18
มีอยู่ที่16
ครับเลขน้องมี16อยู่นี่เด้ ครับ เลข
แต่ว่า เพิ่นว่าระวัง16กับ61นี่
ครับ
ได้นอกเลยว่าสถามแม่แม่ว่ามัก61เนาะเพิ่นก็เลยว่าของเพิ่น16เพิ่นว่าจังซี่เอา 16กับ16แม่ว่าแม่มัก61เลยว่าแต่ของผมอ่ะ16เพิ่นก็ว่า16ก็16เว้ย
ครับ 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 <laughs> บ่เป็น61แต่ว่าเป็น16
เออเพิ่นว่า16ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถามว่าเป็น61ตีเลยว่าไม่16
ครับ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขต่องวดและท้ายงวด เลข1กับเลข7ละไปครับที่ว่ามัน
จ้ะเลข1กับเลข7น่ะยังอยู่เนาะ
ครับยังอย่างอยู่แมน
จ้ะยังอยู่แต่ว่าเลขอื่นเปลี่ยน
แล้วก็เป็นตัวที่
กันว่าเลขหนึ่งก็เลข7อยู่ เพราะว่าเป็น16อะมันมาจาก19จากข้างเทิงอยู่คือกันเนาะ
อ๋อแมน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 ครับผม
มันมี 19 190อยู่เนาะขางเทิงก็จ้ะ
ครั้บ ให้ว่าเลขน้องข้าวจอมเนี่ยเลข7กับเลข1แปรเปลี่ยนกันได้เลข9กับเลข 6สลับกันได้เปลี่ยนกันได้
ค่ะ แม่นของเพิ่นที่เป็นประมาณนั้นแหละ
ครับ ก็แสดงว่าต่องวดนั้นมี17มี16เนาะ แล้วบัดนี้ท้ายงวดตัวที่
จ้ะ
ดึงมาจากต้นงวดที่มาที่ยังคงอยู่ไป ครับ
จ้ะ
71กับ16ยังคงอยู่
แม่นจ้ะ
<laughs> เอาคิดว่าน่าสิได้ตัวสรุปแล้วที่แน่ๆเน้นตัวที่ขีดเส้นใต้ถูกป่ะครับ
จ้ะเน้นตัวขีดเส้นใต้3ตัวบนค่ะ371
ครับเน้น371ครับผม นะครับอย่าลืม71
ค่ะ
16ก็อย่าลืมคือกันเพราะว่ามัน มาจากตองวดเนาะแต่ว่า30 นี่
ค่ะ 30นี่มาเมื่อคืนค่ะ 30นี่เพิ่นความจริงเพิ่นเขียน30ไว้ก่อนแล้วเด้
ครับ ครับ
ก่อนที่ได้มาสองช่อยนี่เพิ่นเขียน30ไว้ก่อน เพิ่นจะนั่งไปได้ตัวใดก็สิมาเขียนไว้เนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าหา2หายไปเลย
52แต่ว่าหายไปแต่เพิ่นก็มักอยู่ได้52นี่
<laughs> ครับ
ก็สงสัยสิดังเพิ่นไดหาซื้อบ่ได้ได้สองใบนึงดอก
52บ่ดังนะครับ
บ่ดังสิ
บ่งวดนี้ดังเนี่ย715ดังนะครับ
แต่อยู่นี่บ่มีขายไหม52ไหม
ครับ นี่ 7
เพราะว่า
ลอตเตอรี่หาบ่ได้
เหมือนมีสองหานี้อยู่สองหานั่นแหละลอตเตอรี่นี่แหละ
ครับ
แต่อาจสิเป็นอันอื่น <coughs> อาจสิ บ่ติดแต่ว่า แต่ตอนไปซื้อลอตเตอรี่มันบ่มีนะ
ครับ
เลยว่ามันบ่มีก็เลยได้แค่สองใบ
ครับ มาเลข 52
อันนี้ไปซื้อมาจากคุณเด้อหัวหินคุณเด้อไอ้52นี่
อ๋อ
<laughs> เพิ่นไปหัวหินเพิ่นเลยซื้อมาแต่พุ่น
ครับ
จ้ะ
ไปเที่ยวหัวหิน
พอดีไป ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นสิขายบ้าน
อ๋อ
เลยไปทำพิธีขายบ้านให้เพิ่น
ครับผม 52งวดที่ผ่านมานี่เป็นตัวหนัก ผมเลยได้42 52 49
ค่ะ
บ้าสนอก
น้องก็ว่า52นี่มันยังน่าจะยังอยู่แบบว่าตอนมื้อตอนตองวดเนาะ
ครับ
ก็ซัดเลยหา452เลยแล้ว
ลอตเตอรี่
452จ้า452 425เลย
ครับ ตัวนี้เลยล่ะครับตัวนี้เลย
มันเป็นวันเกิดเพิ่นนำ จ้าเอาตัวนี้เลย
452นี่เลย เป็นตัวเน้นงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่ผ่านมา
<laughs> จ้า แม่นอยู่
เอาเดี๋ยวจังไดก็ ลองเบิ่งตัวครับแต่ว่าที่แน่ๆก็
จ้าได้ก็ลองเบิ่งผู้ใดมักเลยชอบอันชุดเก่าก็เอาชุดเก่าจ้า
ครับ ครับ
ผู้ใดมักชุดใหม่ก็ลงทุนชุดใหม่ไป
ครับผม
นี่ก็แล้วแต่ดวงเขาดอกเนาะ
ครับ
จ้า
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวก็สิได้ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งครับผมเพิ่นตามมาแต่2-3มื้อแล้ว <laughs> เอาจังไดก็
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับขอบคุณแม่น้องกระจอมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า